ครับ สวัสดีครับ ร้าน T&Top Sound Engineer Nakhonsawan นะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับเป็นรีวิวเป็น hrv ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้มี LaneWatch นะครับผม นะครับ ก็เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นตัว จอ Android นะครับผมยี่ห้อ decar นะฮะ เป็นสเปคพรีเมียมนะครับ ตัว แปด Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้มี Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะฮะ LaneWatch นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม นะอีกครั้งครับ โอเค นะครับ จอตัวนี้ก็มาพร้อมจอ Android หน้ากากแล้วก็ชุดปลั๊กเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับผมนะฮะ
ดอยคำเต็มคำกับเนื้อสวรสแท้ ใหม่วอลเอเชียนดีไลท์สวรสอร่อยสมชื่น
ได้ภาพที่สวยแล้วก็เสียงที่ดีสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ใหม่เอ
เดี๋ยวไปกับน้องเจมส์ช่วงนี้นะครับผม อินดี้หมอลำแล้วกันครับผม เฮ้ เฮ้ วันนี้อยากจะบอกว่านะฮะด้านบนเวทีตอนนี้รู้สึกว่า เหมือนช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม
นำทางไปเซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับ ระบบก็จะประมวลผลให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมเดินทางนะฮะ แต่งเล่นพร้อมกันได้สองหน้าจอนะครับ เลือกเล่นกันง่ายๆเลย นะครับ ประมวลผลเร็วแล้วก็แรง นะฮะ ดู YouTube กับแมปนำทางขณะที่เราเปิด LaneWatch นะครับ กล้องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ กลับมาสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับผม ค้นหาด้วยเสียงนะครับ สองใจ
บำรุงผมเสียให้กลับมาดูแข็งแรง ด้วยแพนทีนที่มี Rice Oil Essence ของญี่ปุ่น ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ